นายอะไรนัดอะไรแกนนำกปปสบอก โรงเรียนชุมนุมได้นะนักเรียนชุมนุมได้นะแต่อย่าเกินขอบเขตสมัยคุณเป็นแกนนำกปปสเนี่ย คุณก็เกินขอบเขต นะครับแล้วคุณจะเอาอะไรไปอบรมสั่งสอนเขาล่ะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาหลายๆคนบอกตอนนี้กำลังรับเวรรับกรรมสมัยก่อนก็ไปไงไปแหกปากประท้วงเขาทั่ว สมัยนั้นเป็นแกนนำกปปสกับสุเทพ เป็นไงเกินขอบเขตไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนเวรกรรมนักเรียนก็มาไล่คุณแล้ว จะมีหน้าไปด่าอะไรอยู่ในขอบเขตนะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดไม่เต็มปากเพราะอะไรเพราะสมัยก่อนคุณก็เป็นแกนนำคุณก็ทำผิดกฎหมาย ชุมนุมประท้วงอย่าให้เกิดความแตกแยกนะแล้วสมัยก่อนกปปสเนี่ยแตกแยกไหมล่ะ เละเลย ทั้งแตกทั้งแยกอ่ะ จะเอาอะไรไปสอนครับคุณเองก็เคยทำมาก่อน นะครับ รัฐมนตรีในรัฐบาลลุงตู่หลายคนก็มาจากแกนนำกปปสเยอะแยะมากมาย แล้วคุณจะไปห้ามอะไรกับเขาล่ะสมัยก่อนคุณก็เคยทำนะสมัยก่อนคุณเคยทำจริงไหมล่ะ รัฐมนตรีศึกษา นะครับคุณก็เคยทำแล้วคุณจะไปห้ามเขาได้ยังไงคุณต้องให้เขาไปไง ชู3 นิ้วนานๆให้เขาชูนานๆเลยสมัยก่อนคุณก็เกินขอบเขต นะ สมัยก่อนคุณก็ทำบ้านเมืองแตกแยกตอนนี้เด็กเขาจะทำบ้านเมืองแตกแยกบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ ก็ความเห็นต่างก็ต้องแตกแยกมันจะไปสามัคคีกันได้ไง นะนักเรียนจะไปสามัคคีกับลุงตู่ได้ไหมไม่ได้เขาต้องการขับไล่ลุงตู่ ขับไล่สว นะ พอสวคือใครก็คือลูกน้องลุงตู่ นี่ความคิดนักเรียนเขานะ ทีมงานลุงตู่คสช.พรรคพวกลุงตู่เลือกมาสววางคนนี่เป็นไง นะ ตะกี้ผมดูข่าวทางทีวีบอกว่าอะไรเนี่ย นักเรียนพวกเนี้ยที่มาประท้วงอะไรต่างๆที่ อนุสาวรีย์เนี่ย ประชาธิปไตยเนี่ย ไอ้คนที่มานั่งทั้งหลายเนี่ยมีคนจ้างมาแถวมินบุรีแถวอะไรต่างๆแถวบ้านผมเนี่ยอยู่แถวมินบุรีเนี่ย มีคนจ้างมาบางคนเอามาจากโรงงานโอ้โห พูดหยาบๆนะไอ้สวคนเนี้ยมึงรู้ดีเหลือเกินนะ มึงเอาหลักฐานมาสิครับ นะใครไปจ้างมาจากโรงงานไหน 2,000 3,000 ใครไปเอามาจากแถวมินบุรีลาดกระบัง นะ เป็นสวนะครับไม่ใช่มีปากก็พูดปากพ้อยอะไรไปเรื่อย พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม เป็นสวนะไม่ใช่สพล นี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะพอเอ่ยชื่อไปไงแม่งฟ้องแล้ว แสดงความคิดเห็นแตกต่างแม่งฟ้องแล้วโอ้โหโคตรกระจอกเลย นะสวบางคนนี่แม่งโคตรกระจอกนะ ออกมาพูดให้สัมภาษณ์ทีวีบอกแล้วบอกว่าไอ้พวกที่มานั่งประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินไอ้พวกนี้แม่งมีคนจ้างมาใครล่ะ ใครจ้างมานะ เอาหลักฐานมานะไม่ใช่เป็นสวแล้วมึงก็มาแหกปากแล้วก็บอกว่าโอ้โหไอ้พวกนี้มีคนจ้างมาใครจ้างมาครับคุณพ่อ นะอยู่ดีๆก็นำข่าวเท็จออกมาเอามาสิครับโรงงานไหน 2,000 แถวมินบุรีแถวลาดกระบังมึงไปเอาหลักฐานมา เป็นสวนะครับกินเงินเดือนภาษีนะครับ นะฮะแต่ปรากฏว่าไงฮะ ใส่ร้ายประชาชนใส่ร้ายแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาบอกว่าไอ้พวกที่ไปนั่งฟังที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพวกนี้บอกจ้างมาใครนะครับ นะระวังปากหน่อยนะครับสวผมไม่เอ่ยชื่อนะเอ่ยชื่อแม่งก็เป็นไงฟ้องกระจอกชิบหายพวกนี้ พวกกระจอก ผมไม่เอ่ยชื่อ นะครับบอกมีคนจ้างมาผมดูข่าวแล้วบอกโอ้โหผมอยากจะแบบยังไง ยกเท้า ถีบทีวีเลย นะครับ นะมีขวดเบียร์เคลี้ยงทีวีพังเลย มันเป็นไปไม่ได้เด็กมันจะเอาเงินที่ไหนไปจ้าง บางคนก็บอกมีพรรคการเมืองหนุนหลังใครจะเป็นหนุนหลัง นะครับ ไร้สาระมากเลยนะเด็กมัธยมเด็กประถมเด็กอะไรต่างๆอย่างนี้มันก็ยก3 นิ้วแล้ว นะแล้วนี่ไปห้ามมากเดี๋ยวแม่งก็ยกตีนชู3 นิ้วขึ้นมาละยุ่งเลย <laughs> นะครับ ก็ฝากนะครับ เป็นสวเนี่ยก็ต้องเป็นคนปากดีอย่าเป็นคนปากหมา นะครับเนี่ยสวบางคนเนี่ยแล้วเนี่ยแบบเนี้ยนักศึกษาเขาถึงบอกว่าไอ้พวกปากพร่อยทั้งหลายเนี่ยหาว่ามีคนจ้างมานั่งฟังเนี่ย ก็สวนักศึกษาน้องๆเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเขาถึงบอกว่าให้พวกสวไปภายในเดือนกันยาไม่ควรอยู่แล้วมันอยู่ไปก็เป็นไงเป็นเสนียดจังไรต่อแผ่นดิน ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ไม่มีเลยอ่ะนะ ก็ดูดิสวมีหน้าที่อะไรทวงดุล รัฐบาลคอยตรวจสอบรัฐบาลไอ้นี่คอยเป็นไงเชียร์รัฐบาลเชียร์ไม่พอด่าประชาชน ด่านักเรียนนิสิตนักศึกษาไปด่าเขาทำไมหอกหักสากกระเบือเอ้ย นี่ที่พูดที่กูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะไม่ต้องฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอก <laughs> มึงจะฟ้องใครก็ฟ้องไปอย่ามาฟ้องกูแล้วกัน นะครับ นะฟ้องกูไม่ได้หรอก นะครับเพราะกูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงใครๆก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร แต่มีแต่คนเกลียดมึงแต่ไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยด้วยนะชู3 นิ้วแม่ก็ห้าม ชุมนุมในโรงเรียนแม่ก็ห้าม แล้วมันจะให้ไปชูที่ไหนว่าชูในส้วมไงวะ นะก็อยากจะฝากลุงตู่ฝากรัฐบาล กลัวแม้กระทั่งเด็ก นะเด็กมัธยมผู้ชายผู้หญิงนุ่งกระโปรงเกงขาสั้นกลัวยก3 นิ้วตกอกตกใจเลย อย่าไปตกใจมากนะไม่ต้องห่วงแล้วครับทั่วประเทศ นะทั่วประเทศนะตอนนี้นะครับพวกชู3 นิ้วเนี่ย ทั่วประเทศ เขาอยากจะใช้สิทธิเสรีภาพของเขา นะอยากจะใช้สิทธิเสรีภาพของเขาในการแสดงความคิดเห็น นะเด็กนักเรียนพวกนี้เขาเป็นของเจ้าของประเทศชาตินะ ไม่ใช่พวกแก่ๆเฒ่าๆนะ นายทหารเกษียณอายุนะ ข้าราชการเกษียณ นะพวกเจ้าสัวทั้งหลายต้องการมี ยศถาบรรดาศักดิ์นะ ประเทศชาติไม่ใช่ของพวก เองอย่างเดียวนะ เด็กๆเหล่านี้เขาบอกเขาเป็นเจ้าของประเทศชาติ นะครับเขาเป็นเจ้าของประเทศชาติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นเพราะวันข้างหน้าเขาจะต้องเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ นะอายุ20 21ต่อไปเขาก็ต้องมาเป็นเจ้าของประเทศมาเป็นผู้บริหารประเทศ แก่ๆเฒ่าๆเนี่ยหลบไป นะครับหลบไป นะครับ นะหลบไปครับ นะถอยไปถอยไป นะถอยไปแล้วฟังเขา คุณจะไปเอาความคิดคุณ60 70 80มาวางยุทธศาสตร์ประเทศโอ้โห เสียปลั๊กเป็นหรือเปล่า เล่น TikTok เป็นไหมผมยังเล่น TikTok เป็นนะผมจะ60อ่ะยัง TikTok TikTok เนี่ยยังดูเอ็ดเป็นนะครับ นะประชันสองคนอะไรต่ออะไรต่างๆอ่ะผมเนี่ย60 70 80เนี่ยไม่ไหวแล้วคุณจะมากำหนดอะไรประเทศ นะเล่นคอมพิวเตอร์เป็นหรือเปล่าแต่ละคนนะ อยากฝากนะครับ ถอยไปนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยเขามาแสดงความคิดเห็น เขาบอกแล้วว่าสวพวกนี้250คนเนี่ยเด็กๆเขาบอกแล้วมันไม่มีประโยชน์ มันคือไส้ติ่ง คือส่วนเกิน ที่จำเป็นต้องคัดออกไปแต่ละคนแก่ๆเท่าๆไว้นะแต่ละคนจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรอก แก่สวมันไม่ใช่สถานที่สำหรับพวก เขาเรียกอะไรข้าราชการเกษียณ นะหรือพวกหมดน้ำยาพวกอะไรต่างๆมันไม่ใช่หมดยุคแล้ว70-80อะไรมันพอแล้ว ขนาดอัยการผู้พิพากษาเขายังให้มีอำนาจแค่65เลยเพื่อนผมก็เป็นผู้พิพากษา นะมีพรรคพวกคนเป็นอธิบดี65ก็ต้องพ้นตำแหน่ง มันแก่เกินไปแล้วหมดสภาพแล้ว นะขนาดกับผม56เนี่ยผมยังจำอะไรไม่ค่อยได้เลย นะครับมันเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้มันเริ่มหมดสภาพอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันต้องการให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเข้ามาให้เขายก3นิ้วไป แก้รัฐธรรมนูญหยุดคุกคามประชาชนไม่ใช่เขาขึ้นเวทีพอพูดปุ๊บก็ นะไปสั่งให้ตำรวจบอกแถลงข่าวกำลังเตรียมออกหมายจับ กำลังเตรียมออกหมายเรียกใครเขากลัวพวกคุณครับไม่มีใครกลัวหรอก นะน้องๆนักศึกษาอะไรก็ไม่กลัวเขาถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเขาจะไปกลัวทำไม นะครับ ก็ฝากนะครับเรื่อง3นิ้วเนี่ยไล่เพื่องตบมือถืออะไรลูกศิษย์เนี่ยไอ้พวกนี้บ้า ควรจะไล่มันออกไปมีอีกรายหนึ่งตะกี้มีคนโทรมาบอกว่าอะไรครูจะตบนักเรียน นักเรียนบอกกล้าตบหนูล่ะ นะครูบอกเปล่าเราแค่ยกมือเฉยมันไม่กล้าตบหรอก ระวังนะครับนักเรียนจะกระทืบครูเอา นะครับเราเป็นครูก็ให้ความรู้ อะไรที่เป็นการแสดงออกปล่อยเข้าไปเห็นได้ข่าวว่ากพฐ.คณะกรรมการ พื้นฐานทางการศึกษาเขาบอกแล้ว ในโรงเรียนทุกโรงเรียน ให้โรงเรียน ทำกิจกรรมได้แสดงความคิดเห็นได้ นะฮะแต่ไม่ให้บุคคลภายนอกร่วมเพราะฉะนั้นทุกที่ต้องเปิดให้เขาแสดงความคิดเห็น เปิดเลยครับจะไปกลัวอะไรก็เด็กชู3นิ้วนี่เป็นไงตกอกตกใจมากเลยโอ้อะไรต่างๆนะครับ เด็กบางที่ยกกระดาษสีขาวกลัวแล้วแค่ยกกระดาษกลัวอะไรกันวะ ก็แสดงให้เห็นว่าเผด็จการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันกลัวการแสดงสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากใน Facebook ใน YouTube เขาก็แสดงตนกันหมด อย่างผมนี่ก็แสดงตนชัดเจนเลย นะครับ ขอเอานะแสดงจุดยืนชัดเจนเลยว่าผมยืนเคียงข้างนักศึกษา ภายใต้การชุมนุมประท้วงที่อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญผมก็ดูแล้วสิ่งที่เขาพูดไม่เห็นมีใครปั่นป่วนเลยมีแต่รัฐบาลเนี่ยปั่นป่วนไปหมดเลยสะดุ้งไปหมดเลย นะครับส่วนสสพรรคเพื่อไทยพรรค อะไรก้าวไกลที่เขาไปยืนอยู่แถว อนุสาวรีย์เขาก็ไปสังเกตการไม่ใช่เป็นผู้สนับสนุนเขาไปสังเกตการเผื่อโดนจงโดนจับก็ใช้ความเป็นสสประกันตัวออกมานะครับ นะฮะ นะครับนี่ตอนนี้ก็ Facebook คนดู 10,000 คนแล้วครับ YouTube ก็ 4,200 ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหน้าม้าขาประจำเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปแชร์ไปถึงลุงตู่ แชร์ไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่แป๊ะ แชร์ไปถึงผู้บัญชาการทหารบกบิ๊กแดง แชร์ไปถึงท่านนายก <coughs> ท่านรองนายกแชร์ไปถึงผู้อำนวยการ โรงเรียนต่างๆรัฐมนตรีศึกษาอย่าไปห้าม นะถ้าไม่ห้ามเดี๋ยวเขาจะเลิกเรียนแล้วก็ไปกระทรวงเห็นได้ข่าวอะ เลิกเรียนเสร็จไปกระทรวงนะไปถามรัฐมนตรีศึกษาว่าสมัยก่อนคุณก็ทำแบบนี้ใช่ไหม นะสมัยก่อนคุณก็ประท้วงสมัยก่อนคุณก็ปิดถนนสมัยก่อนคุณก็เป่านกหวีดใช่ไหม สมัยก่อนคุณก็เป็นสลิ่มใช่ไหมแล้วตอนนี้ จะมาด่าอะไรหนู ตอนก่อนนั้นคุณก็ทำใช่ไหม คุณจะมาห้ามทำไมและการที่คุณทำเนี่ยปิดถนนเอะอะโวยวายประท้วงด่ารัฐบาลสมัยนั้นน่ะ มันเป็นเกินขอบเขตไหมล่ะ แตกแยกไหม นะแล้วก็การกระทำของคุณก็เป็นไงวันนี้คุณเป็นไงได้ดิบได้ดีเป็นอะไรรัฐมนตรี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปครับใช้เสรีภาพ นะและการแก้ไขรัฐธรรมนูญไวๆเนี่ยนะครับอย่ามาอ้างท่านั้นท่านี้อะไรต่างๆไวๆรีบแก้ซะ ถ้าคุณอยากจะแก้ไขไม่ยากหรอกคุณอยากจะปลดไอ้พวกสวพวกนี้ออกไป250ก็ไม่ยาก และสวพวกนี้อย่าไปหวงแหนอำนาจนะคุณอยู่มาตั้งนานแล้ว ถ้าประชาชนเขาไม่เอาคุณมายกมือไหว้เนี่ย คุณจะอยู่ไปทำไม นะคุณมีอำนาจคุณมีตำแหน่งก็ไม่มีใครเขายกมือไหว้หรอก นะครับ ถ้าเขาไม่มีความเคารพนับถือพวกคุณเราจะอยู่ไปทำไม นะครับ แก่เฒ่าเนี่ยแต่ละคนนะ60-70ทั้งนั้นนะ80เดินไม่ไหวบางคนก็ต้องพยุงไปถือสายน้ำเกลือไปนั่งก็หลับ นะ ประเทศชาติได้อะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะประเทศชาติจะได้อะไรก็ฝากไว้นะ พิจารณาตัวเองไป นะอำนาจตัวเองที่มันจะต้องมีอำนาจในการเลือกนายกเนี่ยก็พอ นะครับ ไม่ต้องไปเลือกหรอก นะครับจะไปเลือกทำไมแล้วก็แก้ไขไประบบเลือกตั้งนะ อะไรต่างๆก็รีบแก้ไขซะ นะอำนาจสวก็ลดลงไปคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคุณมาจากการ เลือกของพรรคพวกเดียวกัน นะแล้วคุณจะมาอยู่ทำไมล่ะเปลืองงบประมาณแต่ละคนก็ร่ำรวยทั้งนั้นนะเป็นเศรษฐีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ทั้งบำเหน็จได้ทั้งบำนาญได้ทั้งเบี้ยประชุมและยังมาได้เงินเดือนจากการเป็นสวอีกเป็นแสนอีก นะคุณเอาเปรียบสังคม เพราะทุกวันนี้เป็นไงคนไทยอดอดอยากอยากจะกินยังไม่มีเลย จะตายห่ากันหมดแล้วทั้งประเทศ นะครับ อยากทราบเรื่องตำรวจออกหมายจับนักศึกษาที่ขึ้นเวทีธรรมศาสตร์ จำนวน6คนครับ นะไอ้ข้อหาพวกนี้ถ้าเขามีตัวมีตนอะไรต่างๆนะก็ออกหมายเรียกก็ได้นะแถลงข่าวประกาศเลยบุคคลดังต่อไปนี้ ให้มามอบตัว ก็ได้จะไปออกหมายจับทำไม อาศัยช่องว่างของกฎหมายที่บอกว่า ความผิดอาญาใดที่มีโทษเกิน3ปีเนี่ยออกหมายจับได้เลย ที่เขาเรียกว่าอาญาร้ายแรงเนี่ยวิอาญามาตรา16เนี่ยผมอยากจะฝากพี่น้องตำรวจว่าอย่าไปใช้เลยการออกหมายจับพวกนี้แล้วก็ออกข่าวเนี่ยก็คือต้องการที่จะข่มขวัญ ข่มขวัญแกนนำนักศึกษาว่ากำลังจะออกหมายจับออกหมายจับแล้วนะมันก็เหมือนกับการข่มขวัญก็อยากฝากพี่น้องตำรวจว่าการที่คุณจะออกหมายจับหรือไม่ออกหมายจับเนี่ยมันเป็นดุลพินิจของคุณถึงแม้โทษจำคุกเนี่ยไอ้ข้อหาปลุกปั่นเนี่ย116เนี่ยปลุกปั่นเนี่ย นะครับ โทษจำคุกเกิน3 ปีเนี่ยก็ออกหมายจับได้เลยคุณก็ออกหมายเรียกพวกนี้มันเป็นแค่นักเรียน เป็นแค่นักเรียนนักศึกษา ก็แถลงข่าวได้บอกบุคคลดังต่อไปนี้ ให้มาพบพนักงานสอบสวนเพราะกำลังจะออกหมายจับก็จบแล้วคุณจะไปออกหมายจับเลยพอออกหมายจับปุ๊บก็เป็นข่าวมันก็ทำให้นักเรียนนักศึกษาที่แกนนำนะ เขาก็เกิดความโกรธแต่เขาไม่เกิดความกลัวนะ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเกิดความโกรธไม่ได้เกิดความกลัวเกิดความโกรธคือว่าเอ๊ะทำไมทำกับเขาแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้